สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกที่น่าทึ่งของการออกแบบและเทคโนโลยีค่ะ คือมันอยู่กับเราในทุกขณะจริง ๆนะคะ ตั้งแต่แอปในมือถือไปจนถึงเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากเอกสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาทำสำหรับน้องๆม.1 กับม.3
ครับ เนื้อหาก็ครอบคลุมกว้างดีนะครับ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐาน ระบบ วัสดุ ไปจนถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราเห็นกันเยอะขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองกลั่นเอาความคิดหลักๆ ออกมาทำความเข้าใจความเชื่อมโยงต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะไม่เคยนึกถึง แล้วก็มองให้เห็นว่า เออทำไมเรื่องนี้มันสำคัญกับชีวิตเราในตอนนี้จัง ทีนี้ลองมาเจาะลึกกันเรื่องนี้กันค่ะ ลองคิดตามดูนะคะ ทุกอย่างรอบตัวเราเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ระบบขนส่งสาธารณะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ คือมันเป็นผลลัพธ์ของการออกแบบแล้วก็เทคโนโลยีทั้งนั้นเลย เริ่มต้นกันที่คำว่าเทคโนโลยีแบบง่ายๆ ก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือว่าพัฒนาขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการบางอย่างในชีวิตค่ะ
ครับ ซึ่งแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีมันสำคัญกับเรา อาจจะสรุปได้สัก 3 อย่างนะครับ 1 คือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ efficiency นะครับทำให้เราทำงานได้เสร็จเร็ว ถูกต้องขึ้น 2 คือเพิ่มประสิทธิผล productivity คือได้ผลงานมากขึ้นโดยใช้เวลาหรือทรัพยากรเท่าเดิม และ 3 คือช่วยให้เกิดความประหยัด economy ไม่ว่าจะเป็นเวลาแรงงานหรือค่าใช้จ่าย สรุปง่ายๆก็คือทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แก้ปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
จริงด้วยค่ะ ชัดเจนมาก อย่างการสร้างบ้าน การผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน หรือแม้แต่อย่างเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ ที่แบบว่าเปลี่ยนภาพในคอมให้กลายเป็นของจับต้องได้ อันนี้ก็ใช่เลยนะคะ แล้วเทคโนโลยีที่ดูจะใกล้ตัวเรามากๆมากๆในยุคนี้เลย ก็คงหนีไม่พ้น เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT นะคะ Information Technology เนี่ย ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์กับพวกระบบสื่อสารโทรคมนาคม มาจัดการข้อมูล ไม่ว่าจะเก็บค้นหาส่งต่อหรือเอาไปประมวลผลก็ตาม
คอมพิวเตอร์ โทรคมนาคม และก็ตัวข้อมูลเองด้วย ผลลัพธ์ที่เราเห็นชัดๆ เลยก็คือ การสื่อสารที่มันไร้พรมแดนมากขึ้น การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เร็วมากๆ แล้วก็หลากหลาย หรือการทำธุรกรรมต่างๆ ที่เดี๋ยวนี้ง่ายนิดเดียวเลยครับ
พอพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆนะคะ แต่มันมักจะทำงานร่วมกันเป็นระบบคำว่าระบบในที่เนี้ยก็คือกลุ่มของส่วนประกอบต่างๆ ที่มันทำงานสัมพันธ์กัน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คล้ายๆ กับระบบในร่างกายเราเลยนะคะ ระบบย่อยอาหารอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ แล้วระบบทางเทคโนโลยี หรือ technological system ที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็ใช้หลักการเดียวกันเป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบแอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบหลักๆ ที่ทุกระบบต้องมีเลยนะครับ ก็คือตัวป้อนหรือ Input สิ่งที่เราใส่เข้าไป กระบวนการหรือ process คือสิ่งที่ระบบมันทำกับ Input ผลผลิตหรือ Output คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมา และส่วนที่สำคัญมาก ๆ แต่คนมักจะลืมนึกถึง คือข้อมูลย้อนกลับหรือ feedback ครับ
อ๋อ feedback นี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้ระบบมันดูฉลาดขึ้นได้ เหมือนเป็นตัวคอยบอกว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์มันโอเคหรือยังต้องปรับอะไรไหม
ใช่เลยครับ feedback คือหัวใจของการปรับปรุงและควบคุมระบบเลย ลองนึกถึงแอร์ในห้องก็ได้ครับ เราตั้งอุณหภูมิ อันนี้คือ Input ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แอร์ทำงานทำให้อากาศเย็นลง อันนี้ process กับ output
ค่ะ
แล้วเซ็นเซอร์มันวัดอุณหภูมิห้องส่งข้อมูลกลับไป นี่คือ feedback ถ้าเย็นได้ที่แล้วแอร์ก็ตัด หรือถ้ายังร้อนอยู่ก็ทำงานต่อ นี่คือกลไกที่ทำให้ระบบมันรักษาสภาพที่เราต้องการได้ หรือแม้แต่ระบบเบรกจักรยานง่าย ๆ เลย เราบีบเบรก Input กลไกมันทำงาน process ล้อก็ช้าลง output เราก็รู้สึกถึงแรงต้านที่มือ feedback ครับ
เข้าใจเรื่องระบบแล้วค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมกันบ้าง อันนี้เหมือนเป็นกรอบความคิด หรือเป็นขั้นตอนในการสร้างเทคโนโลยี หรือแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ ในเอกสารเขาสรุปไว้ 6 ขั้นตอนหลัก
ครับ ก่อนจะไปดูขั้นตอนผมขอเสริมหน่อยว่า กระบวนการนี้จริง ๆ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวเป๊ะๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนแนวทางที่ช่วยให้เราคิดอย่างรอบคอบเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า เพื่อเพิ่มโอกาสที่เราจะแก้ปัญหาได้สำเร็จ มากกว่าจะทำไปเรื่อยๆ แบบไม่มีทิศทางนะครับ
ขั้นตอนแรกก็คือระบุปัญหา problem identification คือต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ใครเจอปัญหานี้ขอบเขตแค่ไหน อาจจะใช้คำถาม 5W1H มาช่วยได้ ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร จากนั้นก็ขั้นที่ 2 รวบรวมข้อมูล related information search ก็คือไปค้นหาความรู้ แนวคิด หรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเดี๋ยวนี้ Search Engine อย่าง Google หรือ Bing นี่สำคัญมากเลยนะคะ ขั้นตอนนี้
ใช่ครับ ซึ่งการรวบรวมข้อมูลนี้สำคัญมาก ๆ ครับ แต่ว่าข้อมูลในยุคนี้มันเยอะมาก เยอะจนท่วมเลย มันก็เลยมาพร้อมกับความท้าทายในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้น ๆ ด้วย แหล่งข้อมูลใครเขียน มันใหม่แค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาดีๆ เลยครับ เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีนะ
ได้เลยค่ะ ต่อมาขั้นที่ 3 คือ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา solution design ก็คือสร้างทางเลือกที่เป็นไปได้ขึ้นมาหลาย ๆ แบบ แล้วก็วิเคราะห์ดูว่าแนวทางไหนน่าจะดีที่สุด แล้วก็ขั้น 4 ลงมือวางแผนและดำเนินงาน planning and development สร้างต้นแบบขึ้นมาหรือพัฒนาวิธีการตามที่เราออกแบบไว้นั่นเอง ขั้นที่ 5 อันนี้ดูสำคัญมากเลย คือทดสอบ ประเมินผลและปรับปรุง testing evaluation and design improvement เอาต้นแบบไปลองใช้จริง หรือทดสอบวิธีการเพื่อดูว่ามัน work ไหม มีข้อบกพร่องตรงไหน แล้วก็นำ feedback ที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลที่พอใจ
ครับ จุดที่น่าสนใจคือ ขั้นตอนนี้มันสะท้อนว่าการสร้างนวัตกรรม หรือการแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เส้นตรงนะครับ แต่มันคือการวนซ้ำเพื่อพัฒนาหรือ iteration น้อยครั้งมากๆครับ ที่จะทำครั้งเดียวแล้วมันสมบูรณ์แบบเลย การเรียนรู้จากความผิดพลาด ข้อบกพร่อง แล้วก็ปรับปรุงเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆ
สุดท้ายขั้นที่ 6 ก็คือนำเสนอผล presentation สื่อสารสิ่งที่เราทำวิธีการแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ให้คนอื่นเข้าใจ อาจจะในรูปแบบรายงาน การสาธิต หรือเป็นตัวผลิตภัณฑ์จริง ๆ เลยก็ได้ นอกจากกระบวนการคิดแล้วเนี่ย การเลือกใช้วัสดุก็เป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบเหมือนกันนะคะ ในเอกสารก็พูดถึงวัสดุพื้นฐานหลายอย่างเลย ทั้งไม้ โลหะ ซึ่งก็มีทั้งกลุ่มเหล็กที่แข็งแรงหน่อย กับนอกกลุ่มเหล็กอย่างอลูมิเนียมที่เบาไม่เป็นสนิม หรือทองแดงที่นำไฟฟ้าดี แล้วก็มีพลาสติกที่มีทั้งแบบที่หลอมซ้ำได้ อย่างพวกขวดน้ำ PET อันนี้คือเทอร์โมพลาสติก กับแบบที่หลอมซ้ำไม่ได้อย่างด้ามจับกระทะ อันนี้เป็นเทอร์โมเซตติ้งแล้วก็ยางที่มีความยืดหยุ่นสูง
ครับ ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดจะเห็นว่าการเข้าใจคุณสมบัติของวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยสำคัญมากๆ ทั้งเรื่องความแข็งแรง การนำความร้อนนำไฟฟ้า ความยืดหยุ่น น้ำหนัก หรือแม้แต่ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการผลิต การกำจัด สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจออกแบบเลยนะครับ คือถ้าเลือกวัสดุผิดไปเนี่ยผลิตภัณฑ์อาจจะใช้งานไม่ได้อย่างที่คิด หรือมีต้นทุนสูงเกินไปก็ได้ครับ
แล้วก็มีเรื่องของกลไก mechanisms ควบคู่ไปกับวัสดุด้วยนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นเครื่องมือทุ่นแรง หรือตัวเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนไหว เช่นพวกคาน ล้อกับเพลา รอก หรือเฟืองที่ช่วยส่งกำลัง เปลี่ยนความเร็ว หรือเปลี่ยนทิศทางได้
ใช่ครับ กลไกง่ายๆ เหล่านี้แหละครับ คือพื้นฐานของเครื่องจักรกลมากมายรอบตัวเราเลย การผสมผสานกลไกง่าย ๆ เข้าด้วยกันเนี่ย มันสามารถสร้างการทำงานที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ ก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ช่วยให้แบบที่เราคิดไว้ในหัว มันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ
ขยับมาที่เรื่องพลังงานขับเคลื่อนยุคใหม่อย่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างนะคะ ไฟฟ้าก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการควบคุมการไหลของไฟฟ้านั่นเอง
ครับผม และพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็ก ๆ อย่าง LED ที่ให้แสงสว่าง หรือ IC วงจรรวมที่เราเรียกกันว่าชิปเนี่ย เปรียบเหมือนสมองกลเล็ก ๆ หรือพวกตัวต้านทาน resistor transistor พวกนี้แหละครับ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ในอุปกรณ์ไฮเทคแทบทุกอย่างรอบตัวเราเลย ตั้งแต่มือถือ คอมพิวเตอร์ ไปจนถึงรถยนต์
อ๋อ ยังมีเรื่องไฟฟ้ากระแสตรง DC กับไฟฟ้ากระแสสลับ AC ด้วยนะคะ DC คือ direct current ไหลทิศทางเดียว มักจะมาจากแบตเตอรี่ ส่วน AC คือ alternating current ไหลกลับไปกลับมาเป็นไฟตามบ้านทั่วไป
ครับ ความแตกต่างตรงนี้มันก็ส่งผลต่อการออกแบบอุปกรณ์เหมือนกันครับ อุปกรณ์พกพาส่วนใหญ่ก็จะใช้ DC เพราะว่าใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลัก ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบปลั๊กตามบ้านทั่วไป ก็จะใช้ AC ซึ่งมีแรงดันสูงกว่า แล้วก็ส่งไปได้ไกลๆจากโรงไฟฟ้าครับ
กลับมาที่ประเด็นเรื่องการค้นหาข้อมูลที่เราค้างไว้ก่อนหน้านี้หน่อยค่ะ การใช้ Search Engine หาข้อมูลด้วย keyword เนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก ๆ แล้วตอนนี้ แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าข้อมูลที่เราจะเจอมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน
โอ้โห นี่เป็นทักษะสำคัญมาก ๆ เลยครับในยุคนี้ ยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้นแบบเนี้ย เราต้องพิจารณาจากหลายอย่างประกอบกันครับ อย่างแรกคือ แหล่งที่มา เว็บไซต์นั้นน่าเชื่อถือไหม เป็นหน่วยงานอะไร องค์กร หรือว่าเป็นแค่บล็อกส่วนตัว 2 คือ ผู้เขียน เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ๆ จริงหรือเปล่า 3 คือ วันที่เผยแพร่ ข้อมูลนั้นมันทันสมัยแค่ไหน เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนเร็วมาก แล้วก็ต้องพยายามแยกแยะด้วยครับระหว่าง ข้อมูลปฐมภูมิ primary data คือข้อมูลที่เราเก็บเอง หรือมาจากต้นทางจริง ๆ กับข้อมูลทุติยภูมิ secondary data คือข้อมูลที่เขาอ้างอิงมาจากแหล่งอื่นอีกที ซึ่งอาจจะมีการตีความหรือคลาดเคลื่อนไปได้ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องอคติ bias ที่อาจจะแฝงอยู่ในข้อมูลด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมาก
มูลให้อยู่ในรูปแบบที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ แล้วจึงนำไปนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจง่าย
ครับ การประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ หรือ EDP Electronic Data Processing ก็มีหลายแบบนะครับ เช่น Batch Processing คือรวบรวมข้อมูลไว้ก่อน แล้วประมวลผลทีเดียวเป็นชุดๆ เหมือนเวลาคิดเกรดนักเรียนตอนสิ้นเทอมอย่างนี้ครับ กับอีกแบบคือ Interactive Processing ที่ประมวลผลแบบโต้ตอบทันทีเลย เช่นระบบจองตั๋วหนังออนไลน์ หรือตู้ ATM ที่เราทำรายการปุ๊บก็รู้ผลปั๊บ
อ๋อค่ะ
ส่วนการนำเสนอข้อมูลที่ดีนะครับ ต้องถูกต้องชัดเจน กระชับ ตรงประเด็น และสิ่งสำคัญมาก ๆ เลย คือต้องแยกแยะให้ชัดเจนระหว่างข้อเท็จจริง facts ซึ่งมันพิสูจน์ได้ กับความคิดเห็น opinion ซึ่งเป็นแค่มุมมองส่วนบุคคลให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด หรือนำไปใช้แบบผิดๆครับ
มีอีกแนวทางในการสร้างสรรค์ที่น่าสนใจมากค่ะ คือเน้นแก้ปัญหาให้ตรงใจคนมาก ๆ เขาเรียกว่าการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ซึ่งหัวใจหลักเลยคือการเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง Human Centered Approach มี 5 ขั้นตอนหลัก ๆ ที่เน้นความเข้าใจแล้วก็การทดลอง
ใช่ครับ Design Thinking นี่จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เป็นขั้นตอนนะครับ แต่มันเป็นเหมือนปรัชญาเลย ที่เชื่อว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง หรือ empathize ไม่ใช่แค่ความต้องการแบบผิวเผินนะ แต่รวมไปถึงปัญหาจริง ๆ ความรู้สึก หรือสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาด้วยซ้ำ
โห ลึกซึ้งจังค่ะ พอเข้าใจแล้วก็มากำหนดนิยามปัญหา define ให้ชัดเจนจริง ๆ ว่าเรากำลังจะแก้ปัญหาอะไรให้ใครกันแน่ แล้วก็ระดมสมอง ideate คิดหาแนวทางแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์ คือเปิดกว้างให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ คือสร้างต้นแบบ prototype อย่างรวดเร็ว คือไม่ต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ แต่พอจะใช้ทดสอบแนวคิดหลัก ๆ ได้ แล้วก็นำไปทดสอบ test กับผู้ใช้จริง ๆ เพื่อเก็บ feedback แล้วก็นำ feedback นั้นกลับมาปรับปรุง ซึ่งอาจจะวนกลับไปทำขั้นตอน empathize ใหม่ หรือ ideate ใหม่ก็ได้ครับ มันวนไปวนมาได้
อ๋อ มันคือการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวแล้วจบเลย
ถูกต้องครับ ความเป็น iterative หรือการทำซ้ำเพื่อพัฒนาเนี่ย คือลักษณะเด่นมาก ๆ ของ design thinking ซึ่งมันจะต่างจากกระบวนการทำงานแบบเดิม ๆ ที่อาจจะเน้นทำตามแผนให้เสร็จเป็นอย่าง ๆ ไป ในเอกสารมีตัวอย่างเรื่องการใช้ design thinking พัฒนาแอป local e-commerce ให้คนซื้อของร้านค้าแถวบ้านได้ง่ายขึ้น อันนั้นก็สะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีเลยครับ
ทีนี้ลองมาดูเทคโนโลยีที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วก็กำลังมาแรงมาก ๆ ตอนนี้เลยนะคะ คือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EVs Electric Vehicle นั่นเองค่ะ ในเอกสารเขาแบ่งไว้ 4 ประเภทหลัก ๆ เลย มี HEV หรือ Hybrid นะคะ ที่มีทั้งเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าชาร์จไฟจากข้างนอกไม่ได้ แล้วก็ PHEV หรือ Plug-in Hybrid อันนี้คล้ายๆ HEV แต่แบตใหญ่กว่า แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ได้ไกลขึ้นหน่อย ต่อมาก็ BEV หรือ Battery Electric อันนี้คือไฟฟ้า 100%เลย ไม่มีเครื่องยนต์ และสุดท้ายคือ FCEV หรือ Fuel Cell Electric ที่ใช้ไฮโดรเจนมาผลิตไฟฟ้าในรถ
ครับ จุดที่น่าสนใจคือแต่ละประเภทเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ หรือตอบความกังวลของผู้ใช้ที่ต่างกันไปนะครับ HEV หรือ PHEV อาจจะเหมาะกับคนที่ยังกังวลเรื่องระยะทางวิ่ง หรือยังหาที่ชาร์จยากอยู่ ส่วน BEV ก็แน่นอนว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุด แต่ก็อาจจะต้องวางแผนการเดินทางดีๆหน่อยเรื่องการชาร์จ FCEV นี่ดูมีอนาคตไกลเลยครับ เรื่องความสะอาด แต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานอย่างสถานีเติมไฮโดรเจนเนี่ยยังเป็นความท้าทายใหญ่มากๆอยู่ ซึ่งนโยบายของภาครัฐทั่วโลกที่สนับสนุน EV มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้
พูดถึงเรื่องรถเรื่องยานยนต์ก็ต้องพึ่งพาโลจิสติกด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือการจัดการเรื่องการเคลื่อนย้าย การจัดเก็บ แล้วก็การกระจายสินค้าตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง โดยเฉพาะในยุคอีคอมเมิร์ซที่เราสั่งของออนไลน์กันเยอะมากๆแบบนี้
ใช่เลยครับ โลจิสติกส์นี่คือกระดูกสันหลังของ e-commerce เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ของโซ่อุปทานทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องการขนส่งอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงการจัดการคลังสินค้า การบรรจุหีบห่อ การจัดการข้อมูล การติดตามสถานะ คือทุกอย่างมันต้องทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ เพื่อให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว ถูกต้อง แล้วก็อยู่ในสภาพดีที่สุด
จะเห็นว่าเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของเราไปเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับทรัพยากรที่มีจำกัด หรือแม้แต่การพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ self-driving car เพื่อลดอุบัติเหตุจากการขับขี่ของคน
ครับ แล้วแนวคิดอย่าง ubiquitous computing ที่ว่าคอมพิวเตอร์จะแทรกซึมอยู่รอบตัวเราในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็ดูจะใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Internet of Things IoT ที่อุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่ Smart Watch ที่เราใส่ ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน มันสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อสารกันได้หมด
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล data driven decision making อันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ อย่างระบบแนะนำสินค้าในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ หรือฟีดข่าวในโซเชียลมีเดียต่างๆ ล้วนมาจากการวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของเราทั้งนั้นเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์มากขึ้นในภาคอุตสาหกรรม หรือแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจแบ่งปัน sharing economy ที่ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลมาเชื่อมโยงคนที่มีทรัพยากรเหลือใช้ เช่นรถ บ้าน หรือแม้กระทั่งเวลา กับคนที่ต้องการใช้ทรัพยากรนั้นๆ อย่างบริการเรียกรถ หรือ food delivery ต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
และที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันเยอะมาก ๆ เลยก็คือ Metaverse ใช่ไหมคะ โลกเสมือนที่เขาบอกว่าจะผสานเทคโนโลยีอย่าง AR Augmented Reality คือการเติมภาพเสมือนบนโลกจริง VR Virtual Reality ที่เป็นโลกเสมือนเต็มรูปแบบเลย แล้วก็ MR Mixed Reality ที่ผสมผสานโลกจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกัน
ครับ Metaverse เนี่ยมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมหลาย ๆ อย่างได้เลยนะครับ ทั้งการเรียน การทำงาน การแพทย์ หรือแม้แต่ความบันเทิง การท่องเที่ยว ลองนึกภาพการเข้าร่วมประชุมในห้องเสมือนจริง หรือการไปทัวร์พิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศผ่านแว่น VR ดูสิครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนามากๆครับ แล้วก็ยังมีความท้าทายอีกเยอะเลย
พอมีการสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ การปกป้องไอเดียก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา intellectual property หรือ IP จึงเข้ามามีบทบาท ซึ่งก็หมายถึงผลงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ที่มันอาจจะจับต้องไม่ได้โดยตรง
ครับ หลักๆก็มี 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม เช่นพวกสิทธิบัตรที่คุ้มครองการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ เครื่องหมายการค้าหรือแบรนด์โลโก้ต่างๆ หรือแม้แต่ความลับทางการค้าอย่างสูตรอาหารลับอะไรแบบนี้ครับ กับอีกประเภทคือ ลิขสิทธิ์ copyright ที่คุ้มครองงานสร้างสรรค์โดยตรงเลย เช่น หนังสือ เพลง หนัง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ นัยสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การเข้าใจและใช้ประโยชน์จาก IP เนี่ย จะช่วยปกป้องผลงานของเรา แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ต่อไปได้ครับ
สุดท้ายค่ะ มีอีกแนวคิดหนึ่งคือเรื่องการเพิ่มคุณค่าเทคโนโลยี ซึ่งก็คือการปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการ เพื่อให้มันตอบโจทย์ผู้ใช้ได้ดีขึ้น หรือว่าสร้างความแตกต่างในตลาดได้ค่ะ
ครับ การเพิ่มคุณค่าจริง ๆทำได้หลายวิธีเลยนะครับ อาจจะปรับปรุงดีไซน์ให้สวยขึ้น ทันสมัยขึ้น หรือเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานใหม่ ๆ เข้าไป หรืออาจจะเป็นการพัฒนาบริการหลังการขายให้ดีขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนวิธีการนำเสนอ หรือช่องทางการจำหน่ายใหม่ ๆ ก็ถือเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับเทคโนโลยีเดิมได้ทั้งสิ้นครับ เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก
โห วันนี้เราได้เดินทางผ่านมิติที่หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ของการออกแบบและเทคโนโลยี ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานอย่างเรื่องระบบ เรื่องวัสดุ ไปจนถึงกระบวนการคิดอย่างการออกแบบเชิงวิศวกรรม แล้วก็ design thinking การประยุกต์ใช้ในโลกปัจจุบันอย่าง IT EVs Logistics แล้วก็มองไปถึงอนาคตกับ IoT และ Metaverse ด้วย รวมไปถึงเรื่องสำคัญอย่างการปกป้องความคิดด้วย IP
จะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ ความเข้าใจในหลักการพื้นฐานต่างๆ การเลือกใช้วัสดุและเครื่องมือที่เหมาะสม กระบวนการคิดที่เป็นระบบ และเน้นที่ผู้ใช้ รวมไปถึงพลังของข้อมูลสารสนเทศต่างๆ ทั้งหมดนี้ล้วนทำงานร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนโลกเทคโนโลยีที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ครับ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ จริง ๆ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การคิดเชิงวิพากษ์จึงจำเป็นอย่างยิ่งเลย เพื่อให้เราเข้าใจ เท่าทัน และก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ค่ะ ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากๆ คอมพิวเตอร์ก็แทรกซึมอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา ubiquitous computing และการตัดสินใจต่างๆ ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล data driven มากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ อะไรคือข้อควรพิจารณาทางจริยธรรมที่สำคัญ หรือทักษะที่สำคัญที่สุด ที่มนุษย์เราอาจจะต้องมี เพื่อจะนำทางแล้วก็รับมือกับอนาคตที่เทคโนโลยีกำลังกำหนดทิศทางอยู่นี้คะ ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ